สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับบรรยากาศเบื้องหลังกองถ่ายกับ Zense บันเทิงอีกแล้วนะคะ วันนี้แรปเตอร์ขอมาแบบเชิดๆตามสไตล์แขกรับเชิญของเรานิดนึงค่ะ นั่นคือคุณเชอเบลลันลิน อดีตนางเอกที่ปัจจุบันผันตัวเป็นนางร้ายนั่นเองล่ะค่ะ บรรยากาศกองถ่ายจะต้องเดือดดุเกรี้ยวกราดสุดๆแน่นอนไปชมค่ะ
ที่ผมเรียกทุกคนมาในวันนี้ เราจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมกลับมาให้ได้ คุณมีความเป็นมนุษย์หรือเปล่าฮะพวกเรา
คนบอกว่าหนูว่าชอบเล่นหูเล่นตา แต่พี่ดูสิหนูไม่เคยเล่นหูเล่นตาอะไรอย่างนี้เลยนะไม่มี ไม่มี ไม่มีใครเล่นหูเล่นตาไม่มีเนาะ
คุณผู้ชมคะ ความเกรี้ยวกราด ดุดัน ร้าย และเดือด นี่นางร้ายจริงปะเนี่ย หัวเราะเก่งจ้ะ อะ ยังไม่หยุดอีก ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ฉากก็ยังไม่หยุด โอ้ my god เชเบลคะ นี่ถ้าหายใจไม่ทันแล้วดันวืดขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงคะเนี่ยโถ ยังค่ะยังไม่จบนะคะมาต่อกันที่พี่บอลกันบ้างบุคคลนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลอันตรายเพราะชอบนอกบทและด้นสดตลอดเวลา ซึ่งในฉากเฮฮาหน้าออฟฟิศนี้พี่เขาก็สวมบทเจ้าพ่อแฟชั่นนิสต้าแต่งตัวตุ๊กตาโรเบิร์ตระหว่างที่อยู่ในฉากซะงั้น โดยที่ระหว่างซ้อมไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนเลยละค่ะ อ่ะจบละและนี่ก็คือบรรยากาศกองถ่ายที่แรปเตอร์มีมาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าอยากจะดูมากกว่านี้เหรอ วันอาทิตย์ที่ 23 กันยายนนี้ 4 โมงเย็นทางช่องวัน 31 เหมือนเดิมค่ะวันนี้หมดเวลาของแรปเตอร์ละขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ